ทำอะไรกันนะ
ใครไม่รู้ไปแอบช้อปปิ้ง
นายแม่
ไหนไหนไหนดูสิ
ไหนเจแอนเจแอนทำอะไร
นี่นี่นี่ของฉันของฉันของฉันใครไปแอบช้อปปิ้งไม่รู้800ลอยมา นี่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 อุ้ย
โอ้ยโรดอะเดินทางไปไหนกันเนี่ยเงินก็เข้า ไปไหน
จะไปอะจะไปไหนนะเธอพัทยานี่800
โรงแรมอวกาศ
ดูดิวันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่เธอวันที่เท่าไหร่ วันที่5เดือนอะไรเดือน8 2023ดูดีๆดูชัด
โอ้ไม่น่าเลย
ใครชอบก็ไม่รู้
ใครชอบ
ไม่รู้เราก็แบบมัวแต่ขับรถไม่ได้เพลิดเพลินร้องเพลงหัวเราะแล้วก็แจกดอกที่สุดทางใช่ไหมแม่ล่ะระหว่างนั้นก็อะไรก็ไม่รู้เด้งเข้ามาอุ้ย perfect เนาะ
อย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะนะ อย่าคิดเยอะ
คิดเยอะก็
โอ้นั่นแหละ ได้แล้วได้แล้วได้เลยคิดเยอะไปเออ ไปไหนเงินก็เข้าอักรี